สวัสดีจ้า มาเด้อทุกๆ คนเด้อนี่ <laughs> วันนี้มากับเจ๊ โอ้ เจอแล้วนี่ค่ะ ดอกแรกพุ้นน่ะ เพิ่นเอาขึ้นบ่ได้ คาฮากไม้ ดอกใหญ่อยู่เนาะเจ๊เนาะ วันนี้มากับเจ๊ นัดคุณพี่นอมเขาอีก เดี๋ยวค่อยเจอกัน เพิ่งเข้ามาจ้ะ ยายตัดขาไปนำเนาะค่ะเนาะ ไม่มีมือกล้องมื้อนี้ อุ้ย ขายังสวยๆ อยู่เลยพี่ จ้า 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 งามค่ะ งาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกติดตามเด้อจ้าเด้อ สุผู้สุคนเด้อ ใครเข้ามาชมใหม่กะกดติดตามให้ยายหน่อยเด้อ ขอบพระคุณมากๆ จ้า อุ้ย ยาม หาต่อจ้ะ หาต่อ โอ้ เจอตาดี เจ๊ตาดี อ่ะ เจ๊ อ่ะ
เอานะ
นั่น เห็ดมะโล้เส้นดอกใหญ่ๆ เลยค่ะ มะโล้เนี่ย
โอเค
โอ้ สวยเจ๊ นั่น
ดอกสวย ดอกสวย
โอ้ สวยมาก ตัดขา จุ๊บ ตัด เออ งั้นแหละ ระวังมีด เออ โอเค เอาออก <laughs> ตัวน้อย โอเคพี่ โอเค พอ
สวย
สวยจ้า สวย นั่น งาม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 
งาม
ไปค่ะ หาต่อจ้ะ จ้ะ นี่ค่ะ เก็บไปรวมกันก่อน เห็ดม่วงใหญ่เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ เยอะเลยค่ะ นี่ เก็บไปกองรวมๆ กันไว้ก่อน แล้วค่อยตัดขา เห็ดอันนี้ก็กินได้เด้อค่ะนี่ ยายสิมักเอิ้นเห็ดใบตองจ้ะนี่ เห็ดตัวเนี้ย เนี่ย นี่ แต่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะจ้ะ คนชอบคนไม่ชอบก็มีเนาะค่ะ เนี่ย ยายชอบเรียกเห็ดใบตองจ้ะ พู้นเจ๊ <laughs> อุ้ย นี่ค่ะ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวยายเก็บไปรวมกันก่อนเด้อ จั่งตัดขาเนาะค่ะ เห็ดนี้แซ่บจ้ะ เห็ดอร่อยอยู่จ้ะ เห็ดสีม่วงใหญ่เนาะค่ะเนาะ แต่ก็มีคู่เหมือนที่เป็นพิษเด้อค่ะเด้อ ขออภัยเด้อ ยายสั่นๆ ส่ายๆ หน่อยนึง นี่จ้ะ สีม่วง ไม่เอา นี่ค่ะ อุ้ย หลายจ้ะ หลายค่ะ หลาย หมู่เดียวพอแกงเลยจ้ะ นี่ค่ะ โอ๊ย กลุ่มเดียวพอแกง นั่นจ้ะ ยายเว้าซื่อเพิ่นบ่ชัดเนาะจ้ะ ยายก็เลยบ่เว้า เดี๋ยวยายเมือเขียนลงให้เบิ่งเอาเนาะจ้ะเนาะ ตัดขาจ้ะ นี่เห็ดม่วงใหญ่ ยายสิมักเอิ้นเห็ดม่วงใหญ่เนาะค่ะ ปีที่แล้วก็ออกจ้ะหม่องนี่ เพิ่นออกอยู่ไสเพิ่นก็สิไปออกอยู่หั่นล่ะจ้ะ หม่องเพิ่นเคยออกหั่นล่ะเนาะจ้ะ เห็ดนี่ก็ได้ เห็ดผึ้งหวานคือกันเด้อค่ะ เห็ดผึ้งหวานเหมือนกัน เคยออกที่ไหนก็ออกที่เดิม นั่นค่ะ ได้หลายเติบค่ะ ยายเก็บกันเด้อ ถุงมือก็เอามา บ่ได้ใส่จ้ะ จ้า อู้ นั่น นั่น ถ่าย ถ่าย อู้ เจ๊ตาดีอีกแล้ว <laughs> เพิ่นถามว่าจะถ่ายไหมว่าซั่น ถ่ายจ้ะ ถ่าย วันนี้คนหาเยอะเยอะค่ะ มีแต่รอยคนเขี่ย ไปจ้ะ นั่นจ้ะ โอ้ สวย
ตัดนะ
จ้ะ ตัดเลย
เพิ่งออกเนี่ย เพราะรากมันไม่ลึก
ใช่ ใช่ เอา เอา โอเค ตัดเลย
ก้านสวยเลย
จ้ะ เออ ตัดตรงนั้นแหละ แล้วก็ค่อยซ่อมๆ เอา
ไม่มี
โอเค แมลง ยะ สวย สวยมาก เจ๊สวย เนี่ย ปีก่อนกันเอาตรงเนี้ย เจ๊จำได้ไหม ขาใหญ่ๆ อะ
อือฮึ
เนี่ย
แต่ตอนเนี้ยเห็ดสีม่วงออกเยอะ แค่นี้ก็พอเนาะ
ใช่ โอเค โอเค เจ๊สวย ไป เจ๊นอมรอ ม่วนอยู่เด้อค่ะเด้อ มาเด้อ มาหานำยายเด้อ อู้ สวย ขาสวย เห็ดผึ้งเกาลัด มาโรเนนเนาะค่ะ สวยจ้ะ มีไหมพี่ นี่จ้ะ อ้าย อุ้ย สวย สวยจ้ะ สวย หัวโดนตัวน้อยตัวเล็กแคะไปแล้วจ้ะ หอยทาก แต่ว่าขายังสวยมากจ้ะ งามค่ะ งาม เพิ่นจ้ะ เอื้อยเพิ่น ตกใจหมาพี่เอ้ย บางหนึ่งนี่ <laughs> ฮะ เห็ดผึ้งหวานดอกหนึ่ง นี่ สวยอยู่นะพี่ นี่เด้นี่ ฮะ หนูกินอยู่ได้ละเมื่อวานนี่ เห็ดม่วงนี่
เอามาใส่มากิน
จ้ะ
เมื่อวานก็ไปนำกัน
โอ้ย เจอป่าดงเห็ดม่วงจ้ะนี่ นั่นรอยเหยียบ คนเหยียบ เขาบ่เห็น แม่นเบิดค่ะนี่ นี่ค่ะนี่
โอ้ย ดอกนี้สวย
คุณ เออ มีแต่ดอกสวย
ๆ ได้ตำหนิ
โอ้ ใช่หมดเลยพี่
เอาตรงๆ นั่นน่ะ ดีกว่า
เออ เอาเลย เก็บเอาเลยพี่ เก็บเอาทุกดอกนั่นแหละ สวยๆ นี่ นู่น อีกกลุ่มหนึ่งนู่น นี่จ้ะ วีโอ เดี๋ยวหนูสิเอาไอ้ เพื่อน <laughs> เพื่อนเพิ่นถามจ้ะทุกคน เพิ่นยัง เพิ่นเข้ามาถาม นี่จ้ะ มื้อนั้นได้กลุ่มหนึ่งเอ้ย พอได้กลุ่มหนึ่ง เห็ดมันปูนะ
Aber war nicht so viel.
Ja, ah, ja, ja. Aber ich würde, ja, aber es macht ja auch Spaß zusammen.
Ja, ein bisschen Spaß.
Ja, dann noch viel Erfolg.
เพิ่นถามเนาะค่ะ เพิ่นมาแวะถาม ฮะ ตัวลวกก่อนก็ได้เอ้ย ลวกจักหน่อย แล้วจั่งแกง ลวกน้ำ ต้มน้ำถิ่มจักหน่อยซะก่อนพี่ เด้อ นี่จ้ะ เยอะจ้ะ เยอะ นี่ ตัดพี่ อ่ะ ตัดเอา นั่น พุ้นน่ะ เฮาจะกินหลาย ถ้าเฮากินแรกๆ อะนะ เห็ดทุกชนิด นั้นเฮากินใหม่ๆ อย่าฟ้าวกินหลายเนาะจ้ะเนาะ กินทีละหน่อย อ่ะ ยายตัดขาอีกก่อน
พันมั้ง
ไม่ เอาไปใส่ไอ้การ์เด้นไง
นี่
ถ้าเกิดไอ้พวกเขาเลี้ยงไอ้อะไรนะ เลี้ยง
ต้นไม้
ไม่ คิตตันอะไร อะไรนะ
นี่จ้ะ สวยงามจ้ะ
เลี้ยงไม้ พวกแคคตัสอะไรพวกเนี้ย เขาจะเอาไปใส่ เห็นน้องคนหนึ่งที่รู้จักเขามา เขาเคยมากับแฟนเขา
เฮากิน ถ้าเฮากินใหม่ๆ ชิมเบิ่งจักดอกสองดอกเด้อพี่
ข้อยบ่เคยกินจักเทื่อ
บ่
แต่พูดถึงถ้ามันใหญ่มากมันก็ไม่ดีนะ
เห็ดนี่บ่
ข้างในมันกลวง
แล้วขามันเหนียวด้วยนะ
เออถ้ามันใหญ่มากรู้สึก
นะ
แต่ เออ กลวง กินได้แต่ดอก
ดอกตุ่มๆ นี่แหละ แคะยาก เอาไปเฮ็ดเชื้อซะดอก หลายอยู่ดอก <laughs> แต่งามหลายไปเป็นแนวนี้ เอ้า งามหน่อยเพราะว่าซั่นเนาะเอ้ย
งามหน่อย
กำลังออกเห็ดตัวนี้จ้ะ ถ้าออกอยู่ป่าอีกแบบหนึ่ง <coughs> ป่าลึกๆ น่ะนะพี่ ขาเพิ่นสิยืดๆ เห็ดตัวนี้นะ ถ้าออกไอ้หม่องถืกแสงแดด ขาก็สิสั้น จริงๆ ไอ้ฝรั่ง เนี่ยพี่ ฝรั่งเพิ่นให้เบิ่งแบบนี้ อันนี้ คันเฮาขูดออกได้แบบนี้นะ เนี่ย เป็นเห็ดที่กินได้เพิ่นว่าเนาะ
เอา เนี่ยเพียบเลย
อ่ะ ตัดของข่อย ไม่ ของหนูพอแล้วนะ
เดี๋ยวให้แกมเลือกแล้วกัน
เดี๋ยวไปเลือก เดี๋ยวไปเลือก เดี๋ยว
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เนี่ย น่าจะอร่อย มันโพง ถ้าโพงที่ว่ามันจะไม่ได้เลือก
ไม่เป็นไร ข่อยกินอิ่มๆ เบิ่งซะก่อนเอ้ย ข้าสั่นเด้อ
เธอกิน
ค่ะ พี่น้อมตาดีอีกแล้ว ส่องเข้ามาเห็นเห็ดหนังไก่จ้ะ เนี่ยค่ะ โอ้ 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 เอ้า นั่น เกาะหัวเฮาจนหักเนาะ ไม้ก็ได้ ไปจ้ะ เดี๋ยวจังตัดขาเนาะ ฮะ มาพี่ พากันหมุนจ้ะ พากันหมุน พู้นอีกดอกหนึ่งเอ้ย นั่น นั่นอยู่ตีนเจ๊นั่น ข้างล่าง
โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
กำลังออกไงพี่ อ่ะ เจ๊เก็บ อ่ะ เจ๊เก็บมา พู้น เห็นบ่เอ้ย กำลังออก นั่นอีกดอกหนึ่งพี่ ดอกเล็กอะ นะ เออ เห็ดอันนี้ก็แซ่บ เห็ดดำจ้ะพี่น้อง เห็ดดำ งามงาม สวยงามมาก สวยเนาะพี่เนาะ พุ้นน่ะ ทางในพุ้นน่ะพี่ นั่นก็แม่น พุ้น พุ้น ถ่ายก่อนเนาะ ถ่ายกันเด้อ ถ่ายกันเด้อ ไปละ
ที่แล้วหนูเก็บแถวๆ บ้านแฟน
นี่จ้ะ นี่ก็แม่นค่ะ เห็ดดำ โอ้ พี่ เอ้ย พี่ นี่ สวยๆ นี่จ้ะ ฮะ บ่ ไกลอยู่พี่ น่ะ เห็ดดอกกะหล่ำจ้ะ นี่ โตแล้ว เอาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ นั่นค่ะ งัดเอาจักหน่อยจ้ะ นี่ เมือยำ ลอดสายตาเพิ่นเนาะจ้ะ โอเคจ้ะ สวยอยู่ มาทำความสะอาดเนาะจ้ะ ปล่อยเพิ่นเป็นเชื้อต่อไป นั่นค่ะ กล้องกับยายกับใส่ๆ นั่นจ้ะ ได้หลายเติบค่ะ จ้ะ ผึ้งเกาลัด ปุ่นเสียงเจ๊เหยียบต้นไม้กับพี่น้อง ดังควบคาบควบคาบจ้ะ สวยอยู่ นี่นะ เห็ดเคยออกแถวนี้ คนก็หาหลายหลายจ้ะ มีแต่ฮอยเขี่ย เห็ดหน่อยกว่าคนจ้ะ ปุ่น ป่า นี่เอ่ย นี่จ้ะ ไม่รู้เลย เดี๋ยวค่อยไปส่อมไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ โอ้ เนี่ย ปุ่นป่า ปุ่น สองคนเอื้อยเพิ่นคุยกันนะแม่มแม่ม นี่จ้ะ บรรยากาศป่ากะ ใบไม้ใกล้สิร่วงแล้วเนาะค่ะ ปุ่น โอ้ โอ้ หน้ามืด เห็ดหมอกจ้ะทุกคน อุบาทว์อุบาย พุ้นอะ เป็นแถวเป็นวงแหวนเลยค่ะ เพิ่นสิเอิ้นเฮกเซลิง ไอ้แหวนแม่มดเนาะจ้ะ พุ้น พุ้นแม่นเลยเบิดเด้อค่ะ ขาวอากลากอยู่พุ้น หม่องเอื้อยเพิ่นย่างไป กลมเป็นเส้นกลมเป็นวงกลมมาจั่งซี้แหละเนาะจ้ะ เพิ่นก็มักเอิ้นว่าลิง เฮกเซลิง แหวนแม่มดเพิ่นเอิ้นเนาะจ้ะ ออกกลมๆ ออกเป็นวงกลมๆ พุ้นละเอื้อยเพิ่น ไปจ้ะ พุ้น ฮะ เออ นั่นไงพี่ พุ้น ออกเป็นวงกลม วงกลมนะเอื้อยนะ น่ะ เจออีกแล้วจ้ะ เห็ดหมอก แต่เมื่อก่อนนะพี่ เขานี่เขากินอยู่นะ มีคนฝรั่งเศสเสียชีวิตนี่ เขาก็เลยทุกประเทศจัดอยู่ในกลุ่มเห็ดที่มีพิษนะพี่นะ จ้ะ
แล้วที่เราเก็บตะกี้นี่สิ
ไม่ ไม่ อันนั้นคนละอย่าง พุ้นจ้ะ ไปค่ะ พุ้นละ ป่าที่ออกมาเนาะจ้ะ ไปเด้อค่ะเด้อ เมือบ้านบัดนี้ ม่วนอยู่จ้ะ เก็บเห็ดสามคนทั้งม่วนทั้งเมื่อย นี่ค่ะ ของยายโคกเขียวได้หลายอยู่จ้ะ หลายเติบค่ะ แต่ว่าเห็ดเผิ้งหวานได้บ่หลายเนาะจ้ะ คนหลายกว่าเห็ด ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายโคกเขียวเด้อ กดกระดิ่งนำพร้อมเด้อจ้ะเด้อ พุ้นละบรรยากาศป่าเนาะจ้ะ ใบไม้กำลังสิหล่นเหลืองเต็มอยู่จ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ เบิ่งว่ายายสิพาไปทางใดคลิปหน้าเนาะ ขอบคุณมากๆเด้อค่ะเด้อ ทั้งผู้ชมเก่าชมใหม่เด้อจ้ะเด้อ หวัดดีจ้า บ๊ายบาย